วันนี้เจ๊ปานนำเผือกมาทำราดกะทิแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไป เป็นหวานเย็นที่ทำทานอร่อยมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานมี 3 ขั้นตอนง่ายๆในการปอกเผือกไม่ให้คันมือ ปัญหาในการปอกเผือกนะคะ เราจะคันมือเสมอเมื่อปอกเผือก เจ๊ปานจะใช้วิธีแรกเลยค่ะ เจ๊ปานจะนำเผือกทั้งลูกที่ยังไม่ปอกเปลือกนะคะนำลงมาแช่ล้างน้ำให้สะอาดแบบนี้ก่อนเลยค่ะ ควรสวมถุงมือนะคะ เพราะว่าเปลือกของเผือกจะมีสารพวกออกซาเลตอยู่มากเลยค่ะ เมื่อล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนำกระดาษมาซับน้ำแบบนี้ค่ะ ซับให้แห้งทั้งเปลือกเลยนะคะ การล้างน้ำจะช่วยละลายกรดออกซาลิกให้ออกไปได้ค่ะ ซึ่งกรดตัวนี้จะทำให้เราคันมือนั่นเองค่ะ ซับน้ำจนเผือกทั้งหัวแห้งแล้วนะคะ เจ๊ปานจะเตรียมน้ำ1กะละมังแบบนี้ค่ะ แล้วใส่น้ำส้มสายชูลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันแล้ว เรามาหั่นเผือกกันเลยค่ะ สวมถุงมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้มีดคมๆปอกหัวก่อนเลยค่ะ ทั้งหัวและท้ายเลยนะคะ ใช้มีดค่อยๆสไลด์เปลือกเผือกนะคะ ให้เข้าเนื้อนิดนึงค่ะ ให้เห็นเนื้อสีขาวๆ ไม่ให้เจอสีม่วงๆนะคะ เพราะตรงเปลือกเผือกสีม่วงจะมียางที่ทำให้เกิดความคันได้ค่ะ หั่นเผือกให้เห็นเนื้อสีขาวๆแบบนี้เลยค่ะ รับรองเลยค่ะว่าไม่คันมือแน่นอน เจ๊ปานเป็นคนชอบทานเผือกมากเลยค่ะ และก็ขั้นตอนแบบนี้จะช่วยทำให้วิธีการหั่นไม่คันมือ การเลือกเผือกอาจจะยากหน่อยค่ะ อย่างลูกนี้นะคะ ด้านในเนี่ยจะมีส่วนที่ต้องทิ้งบ้างค่ะ เราก็หั่นส่วนที่เป็นสีขาวๆนะคะ แล้วหั่นเนื้อออกมาแบ่งเป็นชิ้นๆตามความต้องการเลยค่ะ ได้เป็นชิ้นๆแบบนี้แล้วนะคะ เจ๊ปานก็จะนำไปใส่ในน้ำค่ะ น้ำที่เราใส่น้ำส้มสายชู ใส่เผือกลงไปแช่สัก10นาทีนะคะ น้ำส้มสายชูจะกัดน้ำยางที่อยู่ในเนื้อเผือก และเวลาทานน้ำยางก็จะไม่กัดปาก เวลาทานก็จะได้อร่อยด้วยค่ะ ได้เนื้อเผือกล้วนๆเลยค่ะ แช่เผือกในน้ำจนครบเวลาแล้วนะคะ เท่านี้ก็จะได้เผือกที่ไม่คันมือแล้วค่ะ นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยอีกรอบนึงนะคะ ทีนี้เพื่อนๆจะเอาเผือกไปต้ม ไปเชื่อม ไปทำขนมหรือทำอาหาร ก็สบายใจแล้วค่ะ ได้เนื้อเผือกที่ร่วนอร่อย แล้วก็ไม่คันปากด้วยค่ะ วันนี้เจ๊ปานนำเผือกมาทำราดกะทิแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไป เป็นหวานเย็นที่ทำทานอร่อยมากๆเลยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานหวานเย็นก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ